มาเลยครับ มันของคู่กัน พี่ขอบคุณน้องสาวที่ส่ง เยปลาอะไรนะกุ้งอะไรนะ
อุ้ยเห็นแต่หนวด
จะหนวดวะ กุ้งมังกร
ว้าวกุ้งโกโหกุ้งโกโหโอ้โห
เป็นไง นี่สดๆแซ่นอกแซ่แข็งมาให้ครับ
นอกมาเลย
ขอบคุณน้องสาวหลายๆมื้อนี้สิเฮ็ดซาซิมิให้กิน
เดี๋ยวเพื่อกิน
คนเดียวตัว
<laughs> โอ้โห
<laughs> ยายเตี้ยเพิ่นหาเบิ่งแน่เพิ่น
โอ้
ตัวทอยยายเตี้ย
มีแต่ตัวผู้บ่เนาะตัวแม่บ่มีบ่เนาะ
<laughs> มีแต่ตัวผู้หนวดมีเต็มมา ครัวชัวร์แนสวัสดีครับมื้อนี้สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เบิ่งนะครับบอกวิธีเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอันนี้มีพริกตามใจชอบเลยครับประมาณ15เม็ด กระเทียม17กลีบ น้ำมะนาว3ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนโต๊ะ ผักชี5ต้นผักชีหั่นทั้งรากนะครับเด้อ รากลงไปเลย น้ำเชื่อมกวนกับมะขามเปียกประมาณ1ถ้วยเล็ก นี่ วัว ครับ น่ากินปะครับ ครับได้กุ้งเพียมา2ตัวเดี๋ยวเช็ด ที่แกะแล้วครับซาซิมิกิน สดๆแล้วครับแล้วก็ นี่แค่ สดๆเลยครับ ตัดง่ายครับ นี่ ดีแค่ สดๆเลย อันนี้ขี้มันครับเอาออกเลยครับ นี่ เรียกว่าเส้นขี้นี่งามปะครับ สดๆเลย <laughs> มากินกันครับเดี๋ยวแช่โซดากันครับเคยเห็ดซาซิมิ นะครับเดี๋ยวหั่นแช่น้ำโซดาก่อนครับเห็ดซาซิมิ ตอนใหญ่ๆเลยครับ โอ้เพีย2ตัวใหญ่ๆเลย น้ำโซดา เดี๋ยวลงแช่เลยครับ ว้า ขาข้าวครับแช่น้ำโซดาขาข้าว สักหน่อย สวัสดีครับครัวชัวร์แนไหมล่ะครับหลังจากเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเรียบร้อยแล้วก็หั่นกุ้งมังกรเรียบร้อยมามื้อนี้ บ่หลายอย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะลองกัน อันนี้แช่น้ำโซดาเรียบร้อยเลยครับเพียเด้งๆเปลี่ยนสีเป็นสีแบบว่าคล้ายๆมันคือลวกไม่นะ มาเลยครับ กรอบครับ เนาะ ว้าวอร่อย แซ่บดีครับพี่น้อง เดี๋ยวชิลอง นี่ วาซาบิครับ มันของคู่กัน หอม ยอด ไม่ลองไม่รู้ครับแล้วกินกันเด้อครับพี่น้อง ครับอร่อยมาก ซาซิมิกุ้งมังกร ฟิน น้องสาวส่งมาให้สดๆจากพัทยาครับแบบสดละนอกแช่แข็งนอกมาเลยครับเพิ่งส่งเมื่อวานแล้วครับตอนเช้าเนี่ย เนื้อสดมาก เนื้อเด้งๆเลย สีชมพู ละ สุดยอด มะระมีขมนิดนึงหน่อยๆบ่ขมหลาย เยี่ยม สุดติ่งครับ ถ้าใครไม่ชอบกินดิบก็เอาสามารถไป ลวกน้ำนิดนึงเนาะ ลวกน้ำร้อนหน่อยๆครับเอามากินเลย บ่มีกลิ่นคาว กรุบกรอบ สุดยอด ขอแก้คาวด้วยครับ อ้าย นัว มีแฮงสู้ วาซาบิ สุดยอด เข้ากันอีหลี วาซาบิกับของสดๆ เดี๋ยววาซาบิหล่น โอเค ใหม่ จบแล้ว กุ้งกำลังพอดีครับ หมดหนึ่งตัวแล้ว ตัวที่สองกำลังตามมา นี่ หวาน แซ่บ กรอบ อร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เฮ็ดตาม ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ ไผมักหวาน มักเปรี้ยวหลาย มักเผ็ดกะตามใจชอบเลยครับ ที่บอกในคลิปแหละครับ อร่อย นี่หมู่เอามาให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ เพิ่นว่าแก้วชิดโตซั่น สุดยอด อร่อยจนพูดไม่ได้ บอกบ่ออก มีโอกาสทำกินเด้อ ถ้าบ่ทำกินก็มากินนำกันพี่น้อง แซ่บอีหลี กรุบกรุบ อร่อยมาก อร่อยสุดๆ เนี่ยเนื้อเด้งๆ นะ <coughs> วาซาบิ นี่เลย ใส่มือนำนะพี่น้อง แต่เขียบนำมือนำ ชอบนะ วาซาบิขึ้น ว้าย ตาเหล่เลย ขึ้นตา ตาเหล่ <laughs> ขำๆ ได้พี่น้องนะ มันขึ้นอีหลี ว้าว เผ็ดเลยบัดนี้ อู้ จับ สองตัวกำลังพอดี เป็นกับแกล้มได้อย่างดี ถ้ามีโอกาสได้ครับ ไปทางทะเลครับ ลองเฮ็ดกิน สด อร่อย แฮงไปหม่องสดๆ เนาะ ไม่เห็นสดๆ นะ แฮงแซ่บ แฮงกรอบ สุดยอด น้องส่งกุ้งมังกรกับอันกุ้งลายเสือมาให้ กุ้งลายเสือ 3 โลนะครับ เนาะ เดี๋ยวจะไปฝากช่องอร่อยนัวอยู่ <coughs> เปิดเกลี้ยง อร่อยมาก หมดแล้วครับ อร่อย ตบท้ายแล้ว ครับ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้แล้วครับเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาชมและกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และก็ YouTube นำเด้อครับเด้อ ผู้ใดบ่กินสดก็ขออภัยหลายๆ เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ